สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับผม วันนี้เราจะมาชมสลัดกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ green cos นี่ครับ green cos green cos น้องๆ green cos นี่ อายุประมาณ สามสิบ วันครับผม สามสิบ วัน อีกประมาณสัก สิบ วัน หรือ สิบห้า วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผม นี่เป็นสลัด green cos ของเรา นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็น red oak ครับผม และ green oak อันนี้ก็ประมาณอายุ สามสิบ วันเหมือนกันครับ อีกประมาณสัก สิบ วัน สิบห้า วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับผม ครับ ของเราเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับผม ทำเองครับผม ฟาร์มเล็กๆ ภายในครอบครัว ลองปลูกดูครับ ปลูกเอง